สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับโฟมนะคะ แล้วก็
ปอนครับผม
ในช่อง
PondFom channel
หรือว่าในเพจแฟนเค้าตาตี
ต้องมีท่าเลยใช่ไหม
ตาตีใช่
เออ
ท่านี้ <laughs> วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้จะมากินยั่วเหมือนเดิมเอ้
ดูดิโอ้โหเห็นแล้วแบบน้ำลายไหลมากเลยเพื่อนๆ
ย
เก็บน้ำลาย
<laughs> ดูมันดูน่าอร่อยมากๆเลย
ใช่ อุ๊ย อยากกินแล้วอ่ะ
อากาศเย็นๆนะ
ใช่ ตอนนี้แบบประมาณ 25 องศาเพื่อนๆที่เนี่ยโอ้อากาศแบบ
เออถือว่าหนาวนะกลางวันแบบนี้
อากาศดีมาก แล้วแบบมีแบบแสงแดดอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
กินเลยได้ไหม
ไม่ได้กินเลยกินมะม่วง
พามมุกปะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
เต้งมันคือมุกเหรอ
มาเร็วเร็วเร็ว
กินแล้วเด้อ
อร่อยปะ
ยัง
<laughs>
นี่เด็ดจากต้นเลยนะมะม่วงอ่ะ อืม อืม อร่อยอ่ะม่วงเปรี้ยวกับน้ำปลาหวานเข้ากันเข้ากัน
Okay.
อืม
อ่ะ
อืม
อด
แตงกวน เอ้ย ตักเยอะๆต้องตักเยอะๆอืม
โหดูกุ้งดิโหกุ้ง
อืม กี่ลูกอ่ะ
ประมาณ 4-5 ลูกอ่ะ
สี่ห้าลูกนะ ยั่ว ยั่วเพื่อนๆหน่อย นี่ตักเยอะๆต้องตักเยอะๆ อืม
ช่วงนี้ช่วงโควิดค่ะเพื่อนๆทำกินกันเอง
อีกแล้ว
ใช่ ตามเคย
อร่อย อย่างนี้เลย
อุตส่าห์ให้ปอนขึ้นไปปีนเก็บจากต้นนะ
อืม สูงก็สูงอ่ะ
ตอนแรกกะว่าจะมาเที่ยว
สถานการณ์ไม่ดีฮะ
ใช่
อย่าเสี่ยงอยู่บ้านดีกว่าเพลินๆนะอยู่บ้านโฟมกินไปดูรถขับผ่าน <laughs> แมวรถเครื่องรถเครื่อง
ใช่
ไม่มีน้ำเหรอ
ฮะ ไม่เลย ต้องกินให้หมดก่อนนะกินน้ำพี่เดียว
เพราะเขาบอกห้ามกินเร็วใช่ไหม ห้ามกินน้ำเร็วเดี๋ยวมันจะ
ใช่
ท้องร่วง
อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะตัวเอง
มะม่วงแก้ว
ใช่เปล่า
อืม
ได้ยินเสียงไก่ขันด้วย
ได้ยินทั้งวันเลย
กินทีละชิ้นเมื่อไหร่จะหมดเอง
ของชิ้นเหรอ
เลยงับไป2ที นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
น้ำพริกน้ำปลาหวาน
น้ำเปล่าอ่ะ
อะไร
เปรี้ยว
โอ้ย หายากไปอีกนาน
<laughs> แล้วคือเราไม่แบ่งคนอื่นกินเลย
เดี๋ยวถ้าวิธีแบบเด็กๆหน่อย ผงชูรส เกลือนะผงชูรสแล้วก็น้ำตาลพริก
ได้น้ำปลา
ที่เด็ดเลยเด็กๆทำกินกับเพื่อนบ่อย
Okay.
เคยกินป่ะตอนเด็กๆผงชูรสพริกนะ
เอ็ม
บางทีไม่ต้องใส่น้ำปลาด้วย
ได้ข่าวตอนเด็กๆเป็นเด็กแว้นด้วยเหรอ
ใช่ แว้นตั้งแต่เด็กอะออกจากท้องแม่ถือพวงมาลัย
ไม่หมดแน่เลย
ไม่หมดแน่เลย น้ำพริกน้ำปลาหวานจะหมดละ
ใกล้ๆเลย
อร่อยไหม
อร่อย
เต็งต้องบอกอร่อยนะพูดอร่อย
เป็นไรอ่ะ
อ้าวไม่เคยดูพี่โชเล่เหรอเต็งเอาพูดดิ
ไหนๆพูดนะ พูดยังไงอ่ะ
อร่อย
อร่อย
โรยแบบว่าห่อปากเลยอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อย เอ็ม
เหมือนพี่โชเล่ไง
ฝึกเขาเป็นอะไรเนี่ยตัวเองเป็นอะไรเผ็ดเหรอ ร้อน
ไม่เผ็ดหรอ
บรรยากาศไม่ได้ร้อนเลยเนี่ยอันเนี้ย
ได้เหงื่อมันออกเลย
เพื่อนๆแบบแนะนำที่เชียงรายเลยแบบ อากาศดีมาก ที่เหนือเนี่ย
Okay.
ใครจะมาเที่ยวเนาะ แต่ช่วงนี้ก็งดไปก่อน
ทำกับข้าวกินเองอยู่บ้านดีกว่า
ใช่อย่างฟงกับปอนมาเที่ยวอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน
อยู่ในห้อง
ทำไมกันอ่ะ
กระหน่ำดูหนังไงหลายเรื่องเลย
ทำอะไร ดูหนังสดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่อง
เสียน้ำเยอะเลยน้ำเปล่าอ่ะเวลาดูหนังมากินน้ำไป
หมดอ่ะ ไม่รับหมดแล้วอ่ะ
แต่จบรายการก็ได้ จบรายการเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเติมน้ำพริกน้ำปลาหวานแล้วกันเดี๋ยวจบเพียงเท่านี้มากินยั่วๆเฉยๆสำหรับใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามได้ที่ช่อง PondFom channel นะคะ
ไปเราไปกินน้ำกันดีกว่าไปเต็งหิวน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปน้ำ
กินน้ำในห้องนะไปกินน้ำในห้อง